โอเล่ซุปเปอร์สตรอเบอรี่ใหม่ ลูกอมวิตามินซีสูง
Breaking Now 14 นาฬิกากับพิมพนิษฐ์ค่ะ ปปช.จะนัดหารือกับอัยการสูงสุดในคดีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรละเลยการทุจริตโครงการรับจำนำข้าวในวันที่ 10 ตุลาคมนี้ นายปานเทพ กล้าณรงค์ราญ ประธานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.กล่าวถึงความคืบหน้าของคณะทำงานร่วมระหว่างปปช.กับอัยการสูงสุดในคดีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีละเลยการทุจริตโครงการรับจำนำข้าวว่าการประชุมคณะทำงานร่วมเมื่อวันที่ 23 กันยายน ฝ่ายอัยการสูงสุดขอสืบพยานเพิ่ม ซึ่งทางปปช.อธิบายว่าพยานบางคนไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่กล่าวหา ทางอัยการจะเอากลับไปดูว่าจำเป็นต้องสอบเพิ่มหรือไม่ และวันที่ 10 ตุลาคมนี้จะประชุมร่วมกันอีก จึงต้องดูว่าจะสรุปสำนวนได้หรือไม่ หากไม่ได้ต้องประชุมร่วมกันอีกครั้ง สหรัฐแสดงท่าทีผิดหวังต่อการกล่าวสุนทรพจน์ของผู้นำปาเลสไตน์ที่กล่าวหาว่าอิสราเอลฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ชี้แจงว่าจะเป็นการบ่อนทำลายความพยายามในการสร้างสันติภาพค่ะ โฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐนางเจนซากีระบุว่าสุนทรพจน์ต่อที่ประชุมสมัชชาใหญ่สหประชาชาติของผู้นำปาเลสไตน์นายมามูดอับบาสที่ประณามรัฐบาลอิสราเอลว่าก่อสงครามฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในฉนวนกาซาต่อเนื่องถึง 50 วัน ระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงปลายเดือนสิงหาคมและยังทำลายฉนวนกาซาจนพังราบเป็นหน้ากลองนั้นเป็นการใช้ถ้อยคำที่รุนแรงเกินไปสะท้อนให้เห็นถึงท่าทีที่ก้าวร้าวและเป็นการบ่อนทำลายความพยายามที่จะสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นในภูมิภาคดังกล่าวซึ่งสร้างความผิดหวังให้กับสหรัฐอย่างมาก พบกับ Breaking Now ได้ใหม่ 15 นาฬิกาค่ะ